การลาดตระเวนจะเป็นหน้ากระดานจะโดดตบจะอะไรก็เรื่องของมัน
ตามตำแหน่งนะ ตามตำแหน่งนะ
ใครขึ้นก่อน
กรรมการเขาพิจารณาดูเขารู้
อ่าขึ้นก่อน
อ้าวหัวหน้าชุดสั่ง
ลาดตระเวนสามหอปฏิบัติ
อ้าวพอ แล้ววางกำลัง
วางกำลัง นี่เลยมายันใกล้ๆเลยทางนี้เลย
ไอ้หนุ่มมานี่ อ่ะ ต่อไปหัวหน้าชุดกระลองมอบเขตการยิงเร็ว มอบเขตการยิง แล้วก็มาเตรียมรอเครื่อง
ครับขออนุญาตครับไอ้ตรงในตรงนี้ครับการลาดตระเวนสนามฮอนะครับจะลาดตระเวนจะลาดตระเวนทั้งสิบสองนายก็ได้ ไม่ผิดนะครับ ที่ที่ปฏิบัติแบบนี้เพื่อใช้อีกชุดหนึ่งเตรียมขึ้นเครื่องเลยนะครับ
ไอ้นี่เขาซ้อม
นะครับแล้วแต่แผนของแต่ละหน่วยนะครับที่จะปฏิบัติมันไม่ผิดนะครับ
อ่ะ ต่อไป
แต่ถ้าหน่วยมีความเข้าใจทั้งสิบสองนายลาดตระเวนสิบสองนายวางตัวหมดเลยก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับแต่แต่ตอนขึ้น
เครื่องมาแล้ว เครื่องมา
ตำแหน่งการวางการบรรทุกต้องตรงนะครับแค่นั้นเอง
เครื่องมาแล้ว รายงานเครื่องเนี้ยเรียกเครื่องเข้า เครื่องบอกว่า กลาง กัดซ้อมกับบอกกลางมุ้งมันกลาง
อุปะ เราบินร้องขอถึงห้าสัญญาณนะครับ ร้องขอคณะสัญญาณพิสูจน์ทราบพิสูจน์พิสูจน์ฝ่ายนะครับ
เร็ว
กลางเป็นรูปตัวทีครับ ใช้แผ่นผ้าสัญญาณห้าผืน นะครับ
อย่างนี้ หัวตัวทีบอกทิศทางอะไร ทวนลม
หมอตัวทีบอกที่ทางลมครับ
เครื่องจะลงจากด้านโน้นมานี่ นักบิน อ่ากลางเป็นสีพระกำลังบิณฑบาตอยู่ ไม่ถูกต้องพิสูจน์ทราบใหม่เป็นสีชมพู อ้าวเก็บ
เก็บผ้า
วิธีที่หนึ่ง แบบนี้ ถูกต้อง พอวิธีที่สอง คือใช้แผ่นเดียว เหยียบ แต่นั่นคือแบบลบพิเศษใช้แบบแผ่นเดียวเลยตึ๊ก จะเอาแบบไหน กรรมการ เอาเต็มรูปแบบ จบ ห้าชิ้นนะถ้าใครไม่มีไปตัดคะแนนให้หมด ให้มันพกไปทรมานมัน อ้าวต่อไปเครื่องมาแล้วลงแต่พื้น
รับเครื่อง
พัฒนาสัญญาณอ้าวกางแขน
หยุดวางตัว
ฮอป
เอาลง
อ้าวแวนบอก
ตีแต่ ไปบรรทุก
เครื่อง อ้าวช่วงนี้ต้องถอดอะไร อ่าถอดแมกกาซีนพอแตะพื้นปุ๊บถอดไหม อ้าววิ่ง พับขาซ้าย พื้นนั่งลง
ขึ้นเครื่องนั่งขัดสมาธิเลยนะครับ
โอเค ไอ้นี้แค่ซักซ้อมยังไม่ได้ปฏิบัติจริงยังไม่ต้องไปดูเยอะ เวลาน้อยเดี๋ยวฝนตกอ้าว
ฝั่งสลับข้างลองนั่นฝั่งนี้
โน่นตรงโน้นมันไอ้โน้นอันนี้มันซ้อม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ลงอ่าหนึ่งนาทีตรวจเช็คเข้าของ
อันนี้ซักซ้อมในที่ลำพลนะครับขั้นตอนนี้นะครับ
ได้ไม่มีปัญหา ต่อไป
จะต้องเปิดประตู
ปกติรองจะต้องนั่งข้างหลังนะ ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปซ้อมโน่น ต่อไปหัวหน้าชุดโอเคซ้อมพอแล้วเรียกตรวจ อาวุธไอตรวจยุทโธปกรณ์ก่อนออกเช็ควิทยุเช็ค
เช็คลูกน้องรวม
รวม แผนที่เตรียมเก็บไว้ยัง
ก็ถอดท่อมาได้ไหม
ฮะ ไอ้ห่างไม่ได้แดกยาบ้ามาไง
ครับขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้หลังจากการเราซักซ้อมเสร็จนะครับก็จะเป็นการปฏิบัติตามรปจหน่วยนะครับปฏิบัติตามเวลานะครับซักซ้อมเสร็จที่ลำโพงนะครับกินพรมกินข้าวเช็คอุปกรณ์นะครับ
เข้าแถวดิเร็วๆแถวแต่ละชุดตรงเนี้ย ต้องเห็นใจนะครับเพราะว่าชุดสาธิตมันเป็นแค่น้องพลทหาร แต่มีติดนิดหน่อยมันก็จะไม่เหมือนกับที่เรานะ
หลังจากซักซ้อมเสร็จนะครับ ก็ปฏิบัติตามรปจหน่วยนะครับจะกินข้าวจะเช็คอุปกรณ์เช็คความพร้อม ก่อนเคลื่อนย้ายนะครับก่อนเคลื่อนย้ายไปยังตำบลบรรทุกนะครับ
ชุดชุดปฏิบัติเช็คความพร้อม วัสดุอุปกรณ์ ข้าวของอุปกรณ์สื่อสารปฏิบัติ
หัวหน้าชุดมึงยังไม่ได้จัด หัวหน้าชุดเดินถามเข้าของเขาก็ เอามาครบหรือยัง
ตอนนี้ก็ช่วยกันเช็คช่วยกันดูข้าวของนะครับก่อนเคลื่อนย้าย
ไม่ใช่แม่งลืมทิ้งไว้อะไรไว้เยอะแยะ ตรวจสอบวิทยุนี้คลื่นติดต่อสื่อสารถูกต้องไหมอะไรต่าง อ้าวพออ้าวเรียบร้อย รายงานก่อนออก อะไรเบิร์ด แบตหมดอีก นี่เห็นไหมม้าไม่หมาเมียเวลาวันจริงใช้ไม่ได้เวลาซ้อมดังดีจังวิทยุ
เก่ามันยังส่งไม่ได้
เอาให้เขารายงานแวนบอกจัดชุด
หลังจาก
เคลื่อนย้าย
หลังจากตรวจความพร้อมก่อนเคลื่อนย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนเคลื่อนย้ายก็หัวหน้าชุดก็อย่ารายงานหน่วยเหนือครับ ขออนุมัติเคลื่อนย้าย
พระรามจากพระงามเปลี่ยน
ออกจากพระรามเปลี่ยน
พระรามขอพระงามขออนุญาตเคลื่อนย้าย ไปที่ลำพล อันสุดท้ายเปลี่ยน
พระรามรับทราบ เคลื่อนย้ายได้ จากรายงานเสร็จหัวหน้าชุดก็จัดกำลัง ออกรูปขบวน แถวตอน รูปขบวนเคลื่อนย้าย
รับตัดผู้วันเคลื่อนย้ายครับปีหนึ่งนำ โยอยู่ข้างหลัง
รูปขบวนเคลื่อนย้ายแล้วแต่หน่วยนะครับ แล้วแต่หน่วย การดำเนินการนะครับ จากนี้จะเคลื่อนย้ายไปยังที่ สนาม ฮอนะครับ
ไอ้ถ้าใครแถลงบอกว่าตามรปจหน่วยมึงก็ให้คะแนนตามรปจเรา เราต้องแถลงให้เราทราบว่าใครยังไง เข้าใจนะกรรมการอ่ะ เขาร้องเรียนมา
แล้วก็จัดชุด เข้าตรวจลาดตระเวนชุดเข้าตรวจสนามฮอนะครับ โดยหัวหน้าชุดต้องไปตรวจด้วยนะครับ ครับเข้าจุดนัดพบเสร็จนะครับเช็คแผนที่ทุกครั้งนะครับว่าสนามฮอใกล้ไหมนะครับ ระยะห่างสองถึงสี่ร้อยเมตรหรือไม่นะครับ อ่าเฉพาะตรวจ
ตรงตีนอ่าคนเล็ก ตรงตีหนึ่ง ตัวตีหนึ่งตรงที่มีตัวตีหนึ่ง
อย่าลืม อย่าลืมอะไรไปแผนที่เข็มทิศ
ครับการไปตรวจสนามฮอนะครับ อุปกรณ์หลักๆครับแผนที่เข็มทิศวิทยุ กล้องถ้ามีครับ มีด ครับเผื่อไปฟัน พวกต้นมงต้นไม้เล็กๆหลังจากนี้ก็รายงานเหนืออีกครั้งหนึ่ง
พระรามจากพระงามเปลี่ยน
อีกจุดเมื่อกี้ข้ามเมื่อกี้ข้ามขั้นตอนนะครับเข้าจุดนัดพบเสร็จรายงานอยู่หน่วยทุกครั้งรายงานเหนือเหนือทราบทุกครั้งนะครับ
พระรามจากพระงามเปลี่ยน
ตอบจากพระรามเปลี่ยน
พระงามขออนุญาต ไปลาดตระเวนพื้นที่ ปรับสนามฮอเปลี่ยน
ตามรับทราบ ดำเนินการปฏิบัติได้เปลี่ยน
ทราบ
หลังจากนี้รายงานเสร็จนะครับชุดเฝ้าตรวจสนามฮอก็จะไป ตรวจสนามฮอเก็บข้อมูลรายละเอียดสนามฮอนะครับ มาถึง สนามฮอเช็คพิกัดโอเคตรงเป๊ะนะครับหัวหน้าชุดก็จะทำการวิเคราะห์พื้นที่ พื้นสนาม พื้น ลงจอดฮอว่าพื้นผิวสามารถลงจอดได้ไหมนะครับวิเคราะห์ สิ่งกีดขวางโดยรอบมีอะไรบ้างข้อมูลสนามฮอนะครับเก็บให้หมดนะครับ เพราะไปอยู่ในหัวข้อประเมินนะครับมีข้อมูลสนามฮอไหมนะครับเก็บข้อมูลสนามฮอ ถ้าฮอเข้าด้านทิศไหนดูเข็มทิศนะครับ ทางนี้โล่งทางนี้โล่งวิเคราะห์นะครับ มีต้นไม้ไหมนะครับระยะห่าง สิ่งกีดขวางห่างจากจุดลงจอดกี่เมตรต้นไม้สูงเท่าไหร่นะครับบอกด้วยนะครับ ต่อไปหัวหน้าชุดก็จะเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดสนามฮอครบเสร็จแล้วหัวหน้าชุดก็จะวางกำลังป้องกันทิ้งไว้ สองนายนะครับ ปืนกล กับแม่นปืน วางเฝ้าสนามไว้นะครับ
คุณก่อน มา
มอบเป็นการยิงมอบทางเข้า หลังจากนี้นะครับหัวหน้าชุดก็จะไป ปรับแผนขั้นสุดท้ายที่จุดนัดพบในที่หมายนะครับ กับกำลังพลส่วนใหญ่นะครับไป
มีอาวุธปืน เอ็ม หก แปดกระบอก สามสองกระบอก กลุ่มและคน ภารกิจเคลื่อนย้ายอากาศยาน ภารกิจจำนวนคนอาวุธ ท้องฟ้าพื้นผิว ทิศทางบินเข้า
ขั้น ขั้นตอนนี้ เมื่อกลับมาแล้ว ไหนกรรมการอยู่ไหน เมื่อกลับมาแล้ว ตรงนี้ต้องทำภูเทศจำลองเล็กๆเอาไม้หักเอาเอาก้อนหินวาง อธิบาย และถ้าหน่วยไหนเป็นมันจะมีฝาเบียร์ประจำตำแหน่งใส่กระเป๋ามันไป เข้าใจยัง จดฝาเบียร์นะมาใช้ได้ทุกสถานีนะ
แต่การเคลื่อนจะสอนเหมือนเดิม
แล้วก็อย่างนี้
เหมือนเดิมเลย
ก็วางนี่เลย ว่าไอ้ตำแหน่งนี้ลาดตระเวนอย่างไงอะไรต่างๆขึ้นบนที่เท่าไหร่ เมื่อไปเห็นสนามทิศทางลมเป็นยังไงอะไรต่างๆเข้าใจยัง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือแผนที่กับ เข็มทิศกรรมการดูด้วยนะไม่มีตัดให้หมดแล้วก็ถ่ายภาพ ทุกครั้งที่เขามีความผิดต้องถ่ายภาพไว้ ป้องกันร้องเรียน แล้วท่านจะซวยถ้าท่านไม่ถ่ายบอกแล้วนะ
เมื่อตรวจสนามฮอเสร็จหัวหน้าชุดก็มาทำการปรับแผนครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะเราไปตรวจสนามมาแล้ว เราเห็นสนามแล้วเราจะให้ฮอเข้าทางด้านทิศไหนวางตัวยังไงนะครับ หัวหน้าก็จะปรับแผนกับลูกน้อง นะครับชุดสมมติโจมตี โจมตีหนึ่งทำการลาดตระเวน ระวังป้องกันในปรับแผนก็เรียกลูกน้องมา รับฟังรับ แถลงแผนครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็มาวางหัวหน้าแถลงแผน หัวหน้าก็จะวางชุดหนึ่งทำการลาดตระเวนระวังป้องกัน ครับจะให้ฮอเข้านั่นทิศ ทิศเหนือไปทิศใต้ ความเร็วลม สองถึงสี่นอต ครับ ลักษณะสนามเป็นพื้นที่โล่ง กว้างห้าสิบคูณห้าสิบเมตรนะครับฮอสามารถลงจอดมารับเราได้ก็ว่าไปครับหัวหน้าก็พูดไปนะครับชี้แจงรายละเอียดข้อมูลสนามฮอให้กับน้องๆทราบด้วยนะครับ
ขั้นตอนนี้ลูกน้องเราต้องมาดูด้วยนะ
ส่วนไอ้โจมตีหนึ่งเตรียมขึ้นเครื่องก็ว่าไปโจมตีสองทำการลาดตระเวนนะครับ หัวหน้าส่วนโจมตีหนึ่งทำหน้าที่บอกไปด้วย
คลื่นวิทยุอากาศยาน
ติดต่อ ติดต่อสื่อสารกับนักบินนะครับรายงานข้อมูลสนามยืนยัน พิสูจน์ทราบว่าฝ่ายเดียวกันหรือไม่นะครับนี่ก็เราจะมาดูแล้ว ว่าคนวิทยุติดต่อกับนักบินได้ไหมในหัวข้อนะครับประเมินมีนะครับการติดต่อสื่อสารกับอากาศยานนะครับ ว่ารายงานถูกต้องไหมนะครับข้อมูลสนามนะครับระบบนาฬิกานะครับ
ขั้น ขั้นตอนนี้นักเรียน ต้อง ลูกทีมเขามาดูหมดนะมาดูส่วนระวังกันก็ทิ้งไว้ เข้าใจยัง
โอเคครับหลังจากหัวหน้าชุดปรับแผนเสร็จแล้วต่อไปจะนำกำลังพลส่วนใหญ่ ไปพื้นที่สนามฮอนะครับ ก็ทำการ ตรวจอุปกรณ์ผูกรัดมัดตึงก่อนเคลื่อนย้ายครั้งสุดท้ายนะครับต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูครับ
อ้าว
ชุดปฏิบัติรวม
ภาพไม่ได้ ให้กำลังพลมาตรงนี้ก่อน
กำลังพลมาครับ
ชุดสาธิตมา
เอาชุดชุดที่ชมออกห่างก่อน
มีอะไรเนี่ย
ออกห่างก่อนแป๊บนึง
เสร็จนี่ก่อน
ละเอียดมันจะเยอะนะครับ
มันละเอียดเยอะครับ
เราก็สั่ง เราสั่ง นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
นี่หันหน้าทั้งหมดอยู่บนที่เหนือ
อยู่ฝั่งว่าโจมตีแล้วเนี่ย
ลองกันลองกัน เดี๋ยวขอย้อนอีกทีนึงนะครับก่อนก่อนที่เราจะไปตรวจไปเฝ้าตรวจสนามฮอหัวหน้าชุดก็มอบการบังคับบัญชาให้กำลังไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ข้ามขั้นตอนไปนิดนึง ก่อนรายงานทุกครั้งก่อนออกก่อนเข้าครับรายงานหน่วยงานทราบด้วย ครับ หลังจากแถลงแผนปรับแผนเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการ ตรวจความพร้อมขั้นสุดท้ายนะครับมาแถลงแผนเสร็จแล้วเก็บ
หมดแถลงเสร็จ อย่าลืม คลื่นวิทยุแม่งคอยจะลืมจำก็ไม่ได้หรอก กรรมการถามเลยคลื่นวิทยุอากาศยานอะไร
ต่อไปหัวหน้าชุดก็ตรวจความพร้อมขั้นสุดท้าย
ไปทำการตรวจพร้อมครั้งท้ายหน้ากระดานแถวเดียวไประยะจับแถว
ออกห่างๆถอยก่อน หนึ่งคนลุกเลยโอ้เอากระท่อมมาหน่อย
กินเชือกเลยหมดแรง อะไรแรก
เป็นการตรวจครั้งสุดท้ายนะครับหัวหน้าชุดก็จะสั่งลูกน้องนะครับอันดับแรกตรวจ อาวุธ
พร้อมตรวจเอา
โอ๊ยเอา สั่งเสร็จหัวหน้าไปไล่เช็คทีละคนนะครับ
ขาซ้ายตั้งกับ
กดสองแล้ว
เป็นเกียร์สองเกียร์
ปืนเกียร์สองเกียร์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  ปืนเกียร์สองเกียร์ปืนเกียร์สองเกียร์ ปืนเกียร์สองเกียร์ปืนเกียร์สองเกียร์ ปืนเกียร์สองเกียร์
หันหน้าไปทางไหน อย่าหันหน้า
ปืนเกียร์สองเกียร์
หลังจากตรวจอาวุธเสร็จนะครับหัวหน้าก็จะสั่งลุกตรวจการผูกรัดมัดตึงก่อนเคลื่อนย้ายอีกครั้งหนึ่ง
รถตุ๊ก ขวาซ้าย ขวาซ้ายอึ้ง
เสร็จเก้ามา
เข้ามา
มันตรงกลางไอ้นั่นอ่ะ
ตอนนี้ต้องต้องไอ้ตัวนึง
ไอ้เนี่ยไอ้หัวหน้าชุดดนตรีมันต้อง
ทีนี้ก็หัวหน้าก็จับคู่ กำลังพลภายในชุดจับคู่ตรวจ
ตัว
รัดมัดตึงเช็ค
กับหลัง
ความเคลื่อนย้ายว่าเราจะไม่มาตรงนี้แล้วนะครับ
ดูให้ดีนะอย่าให้ล่วงให้หล่น ของร่วงบนพื้น บนเครื่องตัดนะถ้ากรรมการเก็บได้ตัดคะแนนให้หมด
ไอ้หนูตรงนี้น่าจะเก็บสายด้วยนะเพราะว่าใบพัดคอมจะตีฟิว
หลังจากตรวจความพร้อมเสร็จแล้วนะครับหัวหน้าชุดก็จะนำกำลังพลส่วนใหญ่นะครับเคลื่อนย้าย
เก็บจะได้
กดท้ายอัน
ตอนเก็บเก็บไม่ดี
เฉียงเอา
จัดรูปขบวนเหมือนที่เราจะ
อ๊บ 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 เรียบเอา จัดลูกขบวนเดินทางปฏิบัติ พระรามจากพระงามเปลี่ยน
จากพระรามเปลี่ยน
พระงามพระงามขออนุญาตเคลื่อนที่เข้าพื้นที่ตำบล
ก็ต้องรายงาน ตรงนี้ต้องรายงานกองร้อยก่อน
สูงส่งเปลี่ยน
ว่าสนามฮอบริเวณพิกัดอะไร
ส่งข้อมูลรายงานร้องขอ
ส่งข้อมูลนะ
ครับส่งข้อมูล การรายงานก็
ไปที่กองร้อยอ่ะ
รายงานก็ขอชุดสปหนึ่งขอรายงานข้อมูลสนามฮอ
ขอรับการสนับสนุน
ขอรับการสนับสนุนอากาศยานภารกิจพยาทางอากาศบริเวณพิกัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลักษณะพื้นผิวกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบเป็นพื้นหญ้าปกคลุมเล็กน้อยสามารถลงจอดได้
ส่งก่อนออกเคลื่อนย้ายไปจุดแยก
นะครับ ทิศทางลมพัดจากทิศเหนือไปทิศใต้
สิ่งกีดขวาง
ทิศทางบินค่าจากทิศใต้ไปทิศเหนือความเร็วลมสองถึงสี่นอต
สิ่งกีดขวาง
สิ่งกีดขวางทางด้านทิศเหนือเป็นต้นไม้สูง สิบห้าเมตรห่างจากสนามฮอ
หลังจากนั้นก็
ร้อยเมตรหรือห้าสิบเมตรก็ว่าไปตามภูมิประเทศจริงนะครับ
พอรายงานเสร็จ
สิ่งกีดขวางด้านทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตก
บอกเป็นทิศ
เหนือใต้ออกตกเป็นทิศสิ่งกีดขวางอยู่ห่างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่บอกด้วย
พอ พอเสร็จแล้วบอก สุดท้ายก็คือ กองร้อยจะบอกว่าเมื่อจัดเตรียมสนามฮอ
เมื่อสปหนึ่งชุดปฏิบัติการจัดเตรียมสนามฮอเสร็จแล้ว
ให้รายงาน
ให้รายงานมาที่หน่วยเหนือทราบด้วยเปลี่ยน
ทราบ
อันนี้เคลื่อนย้ายนำกำลังพลใหญ่เคลื่อนย้ายไปปฏิบัติต่อไป
โอ้พี่ต้องเอารู้
ถ้าล่วงแล้วนะ เอา กรรมการนะดูให้ดีนะ กรรมการอย่าเสียมวยไอ้พวกแข่งขันนะ แข่งขันดีกว่าอะไรเงี้ย
สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ชุดขึ้นเครื่อง จัดคิวเลยแถวละสามแถวละสามสองแถว ลาดตระเวน ลาดตระเวน ครับตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้นะครับจะมาถึงสนามฮอแล้วนะครับทำการลาดตระเวน หน้าชุดก็จะสั่งออกขบวน
ล้มมันด้วย มี เอ็ม จี ไฟ พี่ไหม พี่ไม่โดดล้มกลมมาทุกที หลอกพี่ไอ้เหี้ยเจ้าไอ้สัส กด follow พี่แล้วกันกด follow พี่แล้วกัน
ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยอันนี้จะวางกำลังจริงนะครับเครื่องมาจริงนะครับ
หลอกพี่ไอ้เหี้ย มึงเนี่ยหลอกพี่อย่างเดียวเลย
นี่จะวางกำลังจริงนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งหลอกพี่ไอ้สัส
ชุดนี้นะ ชุดนี้จะออกข้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้ไปเตรียมนะครับ
พี่วิ่งกลับมาว่ะเที่ยง มึงเหรอพี่
โอเคว่าปรับรูปขบวนเสร็จแล้วนะครับหัวหน้าชุดก็จะสั่ง
ก็แผนกจู่โจมก็ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกกองพันจู่โจม
หน้าชุดก็สั่ง
บอกพี่ไปแผนก พี่ก็ไปแผนก
แล้วมึงบอกแผนก
สนามฮอครับครั้งสุดท้ายครับ
มึงจำไหมมึงนึกถึงตอนที่มึงเด็กๆอะที่มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวที่อะไรที่พี่คอยดูแลมึง มึงนึกถึงว่าโตมาไม่ทำเงี้ย
แทงได้ขนาดดูสายที่สูงเฉือนกันนะ
เหี้ยติดดาวไม่ถึงครึ่งปีมึงทำพี่แล้วเหรอ คนก้าวไปอย่างนี้เหรอวะ
ขึ้นท้ายเครื่อง ขึ้นหัวเครื่อง
น้องพี่บอก ผมไปคืนแล้วผมผมกูไม่โดดไม่ไม่กูอยากรู้ว่าจะโดด
พี่เต้โดดต้นปล่อย
โอ้หลังคาบ้านแล้วน้องพี่ดูแล้ว ไม่กูนึกว่าไปนู่นกูไปนู่นไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย กูเห็นเขาขับรถนั่นมาที่เอารถมากูเลยขับตามมา
แวะ ไอ้นี่ไหนหัว เอามาเจ้ชุดรับเครื่องอ่ะไอ้ชุดนั้นอ่ะ ตัวเตอยู่ไหน
ประจำที่ข้างๆ
ไป
แปลงมันเลยนะพี่
เมื่อเรียบร้อยแล้วรายงานให้ นะตะโกนบอกด้วย ตอนนี้เมื่อสนามฮอเรียบร้อยแล้วต้องรายงานไปที่กองร้อย
ไม่ตามไปดูนะ
อันนี้แจ้งเตือนตรงนี้แจ้งเตือนแจ้งว่า จะเข้าละ
หลบหน่อยครับฝั่งนี้หลบหน่อยเดี๋ยวอากาศยานจะมา
ปฏิบัติภารกิจ
มาไม่ทำช่วงแรกทำกลางแล้ว กลางอันนี้เลยก็วางเหมือนเดิมวางสนามกลางท้าย เออท้ายไม่อยู่แถวนี้
ท้ายอยู่แถวนี้ก็กำลังประกบกันซ้ายขวา
ท้ายอยู่ไหน
อย่างนี้หรือเปล่าคนเดินมาหกคน
คือแบ่ง
ที่เดินไป
คือจับได้ คือ
เดี๋
ยวรอดูอาจจะวิ่งขึ้น
หนึ่งชุดก่อน
ให้สัญญาณตัวเต
ไอ้นี่เราเอาลองแต่ว่าจะเอาหัวหน้าชุดหรือรองก็ได้แล้วแต่หน่วยวางแผน
ในการใช้ตุ๊กตาเนี่ย
ตุ๊กตาบ้าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่รับ
ขึ้นเครื่อง
จะเอาชุดไหนก่อนก็ได้
แล้วแต่มึงแต่ปกติมันต้องไปทีเดียว แต่ถ้าไอ้พวกรบพิเศษไม่ได้มาดูเลยไง รบพิเศษมันจะไปทีเดียวเลยสิบสองคนเหมือนปีที่แล้วที่มันแข่งอ่ะ
ในลำเดียว
ลำเดียวหนึ่งสี่เก้าลำใหญ่เลยทีเดียวแต่ถ้าทัพภาคมันจะเป็นสองสอง อ่ามันจะเป็นสองเที่ยวนะ
จำเออ
เราไปเช็คฟังเสียง กรรมการ กรรมการดูอย่างนี้เสร็จแล้วไปเฝ้าฟังรายงานหรือเรามีวิทยุฟังขึ้นว่ามันรายงานถูกไหมผิดเปล่า
มันตรวจไม่ตรวจ อันนี้อย่างตรวจท้ายสนามเสร็จปุ๊บ วางแล้วก็วาง
กลับมาเลยครับ
ตรงนี้
กลับ
ไม่มีกูก็ตัดคะแนน
สองรอบ
เรื่อง
อันนี้มันตรวจจากท้ายสนาม
หน่วยมีอยู่แล้วทำไมไม่มี ไม่มีได้ไง
เดิน
เพราะอะไร
บอยนี่แหละ
ตรงกลาง
อ๋อนั่นเฉยๆนะ
ปืนเล็กกับปืนแม่นปืนปืนใหญ่จะเป็นปืนเล็กอยู่ฝั่งนี้
มึงก็ไปจัดหาที่เกียร์ผ้าหน่อยเดียวไม่กี่บาท รออะไรวะ
พอย้อนกลับมันก็จะ
สสอง บอกผู้พันบอกไปหาหน่อย แหมถ้าใช้จีวรมันคงจะไอ้นั่นเกินไป
สนาม เพราะมัน
อะไรก็ได้ให้มัน
กลับ อันนี้พอกลับปุ๊บวาง วาง
ขั้นตอนนี้เมื่อกี้มอบเขตการยิงหรือเปล่า
ขึ้นคนละฝั่งอาวุธกลกับนั่นอีกสามคนขึ้นฝั่ง
ไอ้หัวหน้า
เฮ้ยอันนี้จะวิ่งขึ้น
มอบเขตการยิงเปล่าลืม
มองนะครับไม่มอง ลองจะขึ้นฝั่ง
ไม่ข้างๆสองฝั่ง แต่อันนี้คือเขาขึ้นคือเขาใช้ชุดนี้ขึ้นก่อนชุดนี้จะ
ไอ้หนูมาถามกูเนี่ยไอ้น้องมันไม่รู้ มึงอยากรู้อะไรมาถาม
ไอ้หมูถามเลย ยิ้มอย่างเลยหมู
เออ แล้วจะได้ไม่ไม่ผิดนะ จะได้เข้าใจถูก
นี่คือ
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งจะเป็นปืน
ถูกต้อง
ฝั่งละ
ถ้ามันก็เป็นสามแล้วมันก็ต้อง
มันหกนายไง
รองป้องกันสองใบ
ทีนี้ไม่มีฮอตัวใหม่แล้ว
ตัวใหม่ใช้เฉพาะของ ที่ศูนย์ฝึก
ที่เดียว
ที่เดียว
สองก็เป็นสิบสอง
คือชุดเนี้ยขึ้นก่อน แล้วแต่เราจะแบ่งไป
แล้วอีกคนของฝั่งนี้
แต่ ผมมองว่า จะเอารองมาเปลี่ยนแทน
ใช่ไหมมันต้องมีใช่ไหม
ใช่แล้วก็หัวหน้าไป
ถ้าวางปั๊บเด่นชัด ตัดคะแนนอีก มันนั่งยองๆไม่ราบกับพื้นนอนราบอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดี ก็เป็นกรรมการต้องตาไวๆ แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้ สมมติ วัชรจิต วัชรช่วยหัวขิด แย้งปุ๊บกลางให้มันดูเลย เปิดโทรศัพท์ให้ดูนี่เป็นไงผู้หมวดผิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ จบเลยกรรมการ
ชื่อครับสถาปัตย์ครับ
สถาป่วยหัวขัด
ผมชื่ออะไร
ผู้ผันได้หมดอ่ะ เจษฎาด้วยหัวคอน